ครับวันนี้อยู่ที่ อากูแคมป์จังหวัดนครนายก นะครับโก๋แคมป์เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศยามเย็นที่นี่ขณะนี้ก็เวลา สิบแปดนาฬิกาห้านาที นะครับวันนี้อยู่ในหน้าฝนด้วยจะพาไปดู บรรยากาศเต็นท์ต่างๆนะครับไป เราไปดูกัน นี่หลายเต็นท์เลยนะ บรรยากาศ นี่กำลังกลางนะครับ ยามเย็นยามเย็น สวยงาม นี่เต็นท์ หลายเต็นท์บรรยากาศก็ชิวๆ ความสวยงาม นี่กำลังทำอาหารนะครับ พี่ชายกำลังเถิง นี่ก็เป็นการทำอาหารครับนี่ผมก็พามาเดินดูยามเย็น ที่อาโกแคมป์ครับ จังหวัดนครนายกวันนี้เป็นวัน หยุด สามวันติดนะครับเดือนช่วงเดือนต้นเดือน มิถุนายนนะครับ อ่า ตรงนี้จะพาไปดู บรรยากาศสุดชิลครับสุดชิล อืม ครับเรามาดูนี่ครับ นี่เขาทำเป็นแบบ อ๋อเย็นๆก็ มาเล่นน้ำได้ครับ นี่ เป็นไง <laughs> ไม่เออตกปลาได้ด้วย ตกปลาได้ด้วยนะครับ อืม ชิวๆครับ อ๋อที่เขามาเดินกัน เราก็มาถึงนะตรงนี้ที่เคย เคยเห็นเขาทำคลิป นะครับก็มาเดินกัน นู้นครับเป็น วิวจากาศ เล่นน้ำก็ยังสนุกสนาน นี่ก็จะเป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับที่ อาโกแคมป์นะครับนี่ก็ทำอาหารทุกเต็นท์ก็ทำอาหาร ที่นี่ก็มีหมูกระทะ บริการนะครับสามร้อยห้าสิบบาท เสียค่าเข้าคนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ในกรณีที่ไม่มี แอร์ มาด้วยนะครับแอร์ที่เรา เขาคิดเป็นรายหัวนะครับที่ที่ อาโกแคมป์หัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท อืมก็มี มีหลายเต็นท์นะครับเนี่ยมีหลายเต็นท์ ดื่มด่ำครับสวยงาม นะครับเดี๋ยวเราพาเดินกลับ <laughs> นี่มีคอมแมน คูแมนนะ นี่ก็ เต็นท์หลากหลายของความสวยงาม บรรยากาศยามเย็นที่แท้หรู นี่เป็นโคแมนครับ อ่ามีเปรย์ด้วยนะ สวยงาม แล้วก็ มาก่อนก็เลือกที่ก่อน ได้ที่ดีๆที่สวยบรรยากาศริมไผ่ นี่นะครับ ในช่วงยามเย็น นี่ เขาก็จะมีร้านค้าสวัสดิการครับร้านค้าสวัสดิการอยู่ด้านในนี่ มี มีให้เลือกหมูกระทะมีอาหารตามสั่ง มีเช่าเสื้อชูชีพด้วย มีรถบริการ เข็นทั่วไปก็ส่วนมากก็มี นะครับ ตอนเย็นอันนี้จะมองไปก็จะได้บรรยากาศ นะครับ นี่ก็โคแมนครับ ทูรูมครับ ชิวๆแต่ของเรานี่เป็น <laughs> dark room dark room โคแมน โอ้โหบรรยากาศ ริมแม่น้ำ เออเราเดินไปดู ให้สุดดีกว่าไหนๆก็มาแล้ว ก็มี หลากหลายนะครับที่อาโกแคมป์นะ วันนี้ถือว่าโชคดีได้มาเห็นบรรยากาศที่ หลายๆท่านนำเต็นท์มากางเหมือนเทศกาลเลยนะ เทศกาลรวมเต็นท์ โอ้เต็นท์นี้ใหญ่มาก สวยสวยสวยทั้งนั้นเลยครับเต็นท์เต็นท์เนี่ย อืม ก็เป็นครอบครัวใหญ่ที่มารวมกันนะครับ แล้วก็ มีให้หลาย บรรยากาศนะครับมันก็จะมีแบบนี้ไหม อ่าอันนี้ก็จะเป็นที่เล่นน้ำสุดยอด มันก็จะลงเล่นน้ำกันได้เหมือนกัน นะครับเหมือนกันครับ ที่จอดรถด้านบนครับมีห้องน้ำบริการอยู่ สองจุดเดี๋ยวพาไปชมห้องน้ำดีกว่า สวยที่มองคือร่มไผ่ นะครับร่มไผ่เนี่ยมองไปก็สวย ที่นี่มีทั้งต้น ส้มส้มโอมีต้นทุเรียนด้วยนะ ทุเรียนหลายต้นเลยกำลังออกลูกเลย ห้องน้ำก็ ถือว่าใช้ได้นะครับ นี่มีซิงค์ ล้างครับ แยกเป็นชายหญิง นะครับ เดี๋ยว อันนี้เป็นห้องน้ำหญิงนะเดี๋ยวผมบันทึกภาพไปเดี๋ยวผมโดนฟ้องร้องอ่ะ อันนี้เป็นห้องน้ำชาย ห้องน้ำชาย สวยงามบรรยากาศ ห้องน้ำด้านในนะครับเราเปิดไฟหน่อย เป็นไงฮะโกแคมป์ มีฝักบัวนะ โอ้โหไม่ธรรมดา อ่าสะอาดครับถือว่า เหมาะกับ ผู้ดีผู้ดี ห้องน้ำมีทั้งหมดสามจุดนะครับมีถังขยะ ก็บรรยากาศตรงนี้เป็นบรรยากาศที่จอดรถ นะครับ อืมวันนี้เป็นเทศกาลด้วยแหละครับเป็นช่วงหยุดยาวก็ มีรถหลายคันนะครับมาจากกันหลายที่เลยนี่ <laughs> มากันหลายที่นะครับ ห่างจากตัวนครนายกไม่ไกลครับเพราะอยู่เส้นทางไปเขื่อนขุนด่าน ปราการชลนะครับตรงนี้ก็จะมีหลาย สถานที่นะครับอยู่ หลายแห่งแต่ที่นี่เป็นอาโกแคมป์ นะครับที่ผมได้มา ลองนอนดูเป็นครั้งแรก นะครับแต่ตอนนี้มาหน้าฝนนะครับก็ มันก็จะอบอ้าว นะครับอบอ้าว อบอ้าวนิดนิด นิดนิดเดี๋ยวผมพาไปดูต้นทุเรียน <laughs> ต้นทุเรียนมีลูกด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ คงไม่ได้กินนะถ้ากินเขาคงจะปรับผมหลายหลายแสน เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ร่มรื่นครับ อืมเดี๋ยวให้ดูต้นทุเรียน นี่ฮะ เข้าทางนี้ดีกว่าทางนี้จะซูมกล้องเห็นกว่า นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำจุดที่จุดที่ที่หนึ่งนะเมื่อกี้จุดที่จุดจุดท้ายจุดที่สอง นี่ครับทุเรียนครับ นี่เป็นไง <laughs> มีทุเรียนด้วย ใหม่ๆกำลังกินเลยฮะ แต่ถ้าเรากินก็คงจะ กำลังติดเหมือนกันฮะติดคุก <laughs> เป็นไง ทุเรียน หวานเจี๊ยบ นะหน้าห้องน้ำก็ยังมีเลยใช่ไหม ต้นทุเรียนครับนี่มาในหน้าที่กำลังออกดอกออกช่อครับตัวนี้ก็ เป็นต้นทุเรียน ต้นใหญ่เนี่ย ต้นสูงเลย <laughs> นี่ก็ยังคิดไม่ออกว่าถ้าเกิดเป็นช่วงที่ไม่ใช่ช่วงเทศกาล นะครับ ก็น่าจะเต็นท์น้อยๆบรรยากาศจะดีถ้ามาเป็นช่วงวันธรรมดานะ ผมว่าคนกางก็จะน้อยนะครับ เนี่ยถ้าเกิดเราอยู่ในมุมของสูง นะครับ ของ ของจุดลานกางเต็นท์เนี่ย เป็นไงฮะ บรรยากาศ มันเป็นหมู่บ้านเออแต่มันก็สวยอีกแบบนึงนะครับ ที่ ท่านจะชอบ นะครับแต่ตรงนี้รถมาได้นะครับ แต่ว่ารถจอดได้ไม่นานเขาไม่ให้จอด นะครับ สามารถเอาไว้ส่งของทยอยส่งของลง นะครับ ที่อาโกแคมป์ นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลาท่านผู้ชมนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามช่องของ Kru chit Chanel นะครับ วันนี้ได้มีโอกาส นะครับ มา เที่ยวที่อาโกแคมป์นะครับ จังหวัดนครนายกโกแคมป์แหมอานี่ผมเติมเอง โกแคมป์นะครับ ก็รู้สึกประทับใจ นี่ยังไม่ออกไม่นึกไม่ออกว่าถ้าเป็นหน้าหนาว บรรยากาศจะฟินขนาดไหนนะครับวงไฟนี่มีแน่นอน นะครับ บรรยากาศน้ำเล่นได้ทั้งวันนะครับ ก็ไม่แพงแล้วก็ ไม่ห่างจากตัวเมืองจังหวัดนครนายกเลยนะครับ ออกขับออกไปเนี่ยขับรถออกไปเนี่ยประมาณสัก สองกิโลก็ถึงเซเว่นแล้วครับ มีเซเว่นมีตลาด นะครับ บรรยากาศดี ชิวๆนะครับ ก็ เชิญนะครับมาเที่ยวกันที่โกแคมป์นะครับ จังหวัดนครนายก ก็วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ